ซ้อม มามา
โอเคเอาห้าหมื่นพอเลทห้าหมื่นเจ็ดแสนห้า
ก็ขายครับขายครับอ๋อมันต้องมันต้องสืบขนาดนั้นเลยเหรอถ้าผมขายไปแล้วอยู่ที่คนอื่น
ขอบคุณครับ
นี่ครับ
ขอบคุณครับคุณลูกค้า
ครับ
อืม ไม่ชอบเลยวะ
จะตีอะไรอ่ะ ปืนเหรอ
ตีไม้ตีไม้รีบไปเล่น
มันต้องเช็คขนาดนี้เลยเหรอถ้าผมผมขายแล้วเขาจะรู้จุดประสงค์ผมได้ไงบางทีถ้าเป็นน้องแล้วผม
อ่าโอเคสรุปตั้งแก๊งเหรอ
ไม่ต้องแก๊งเดี๋ยวเอาสล็อตไปแทนที่แก๊งอื่น
ให้น้องไปอะไร
อย่าลืมที่เราตกลงกันไว้
ครับ
<laughs> โอเคครับขอให้ติด
แตก บวกหนึ่งตีห้าหกทีอ่ะเหลือเชื่อป่ะคนอะไร
ถามจริง อะไรอ่ะ
หืม
ซ่อมรถไหม
จะซ่อมอยู่นะ อ้าว สรุปผับก็ไม่ได้ไปไม่ทำอะไรสักอย่างเลยนั่งคุยทีแม่งยาว
เอา เรียบร้อยครับ
เดี๋ยว
มาเลย
เป็นตำรวจหรือเป็นช่างครับเนี่ย
เป็นทุกอย่าง
เอ้ย
เป็นทุกอย่าง
<laughs> เป็นทุกอย่างเย้ยไม่ไหววะ ฮัลโหล
เอ้ย
เล่นไอ้ไล่เคสเสร็จกี่โมงครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลไล่เสร็จกี่โมง
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไม่รู้เลยเหรอ
ก็เดี๋ยวหลังรีเข้ามาใหม่
โอเค
ทำไมเบอ
ไม่ไม่ไม่ถ้าเสร็จเดี๋ยวมาหา
โอเคโอเค
โอเคโอเค ติดสักที่เถอะไอ้ห่า เอวาอยู่ไหน ว้า
อี
อยู่ไหน
ตามเพื่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน เอาถามไม่ตอบ
บอกว่ากูขับรถตกน้ำเพื่อน
ขับรถตกน้ำแล้วไปเล่นอะไรในน้ำอ่ะ
ก็กูตกน้ำ
โอ้ยเหี้ยสงกรานต์ยังไม่ถึงเลยรีบเล่นไปไหน
ไปรับไหม
อยู่ตรงไหนเนี่ย
รับไหมส่งโลให้พี่ดิ
เอออยู่ตรงไหนดิ ข้างเบลวะเนี่ยเดี๋ยวอยู่ไหน
ข้างเบล
อ่าส่งลง
ตอนนี้กูอยู่พาวรถ
ได้โอเคจะถึงแล้ว
แอนเหลืองกูได้รถแล้วพาวรถแล้ว
เจริญพร
ยัง
เจริญเจริญนะโยมกูถึงพอดีเนี่ยช่างแม่งแล้วกันวนกลับก็ได้
ตอแหลมึงมึงจากเบลมาถึงแลนเหลืองมึงไกลมากเลยดิ
ไม่กูเมื่อกี้กูไปเอาของที่สอนอมาครับเพื่อนกูเพิ่งมานะกูเลยถามว่าอยู่ไหนสภาพ
อ๋อ
จับกูให้ได้เลย
อ๋อ
มาลำดิมาลำดิ
นี่กูอยู่สอนอพอดี กูให้เวลาวิหนึ่ง
ฮะ มาลำดิอยู่ที่หน้าหน้าตู้เนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
ไอ้ ห้าทีต้องติดสิวะ ติดสิวะทุกคน ถ้าไม่ติดกูจะด่าให้เฮียติดสักทีเถอะ เหลือเชื่อ โอ้ย มาแล้วอาสามห้า อ้าวไม่ใช่เหรอวะ คันไหนวะ ไหนอะ คนเบลบนเรื่องมัน
มึงกูไม่ไหวแล้ว
อะไร ทำไมอะทำไม
กูตกกูตกแมปกูกระโดดลงรถแล้วมันอยู่ตรงไหนไม่รู้อะตอนเนี้ย
ส่งโลมาดิเหี้ย ส่งโล
ตกแบบด้วย
แม่งเอ้ยตกทุกอย่างตกหลุมรักได้ไหมเฮีย
กูเป็นลูกขนุนไอ้สัสเฮ้ย แมปมันไม่โหลดอ่ะ
ตกอะไรเยอะแยะวะเฮีย เอาพี่ไม้สวัสดีครับ
อะไรครับฮะฮะ อะไร
ไม่มีอะไรอยู่ไหนส่งโลมา
มึงมึงไปดิ
เฮียตกทุกอย่าง ไหนอะวะ
ได้ยัง
ได้ละ
ตอนเมื่อกี้กูขับรถอยู่ใช่ปะ
ได้ละได้โลไม่ได้ใจ
คือ หมุนหมุนหมุนกิ้งเป็นเหมือนแบบเหมือนเหมือนกำลังทำทีดีในคอมอะ
ทำทีดีเลยครับ
ต้อง กดกดออกจากรถอะกูถึงจะเด้งมาตรงกลางถนนอะ
ใช่ใช่มันเป็นแบบนั้นแหละเอ้ย
เออวันวันนี้กูก็ตกแมปสองรอบละ ขับไปไม่ถึงสักทีอยู่ไหนวะ ฮะ
ให้นั่งหาคนในเลเบลนี่ก็หรรษาเหมือนกันนะเนี่ย
ฟังกูนะ อะกูตกน้ำใช่ไหมกูขับรถขึ้นมาแล้วมันหมุนมันเหมือนตกแมปกูก็เลยโดดลงรถแล้วมันไปเด้งอยู่ตรงไอ้ตรงที่ว่าเวลาหนีตำรวจแล้วมันตรงตรงท่ออุโมงค์อะ
มึงก็โผล่ในเมืองเลยนะ เหลือเชื่อ
รถออกมา ขับรถออกมามากลางถนน
มา
แมปมันไม่โหลดแล้วมันหมุนติ้ว
ขึ้นรถ
กูก็เลยตกอีกรอบ แล้วตอนเนี้ยกูพอกูโดดจากรถปุ๊บรถกูหายไปไหนเนี่ย เอานี่ไงรถกู
อาการหนักไปพาทุ่นไป
เอ้า
ไอ้เชี่ยรถแม่งห่างไม่ถึงร้อยเมตรไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
สุดยอดจริงๆเพื่อนกู ตกทุกอย่างตกน้ำตกรถตกแมป โอ้โอ้
ไปเบลเลยเพื่อนไปเบลเลย
เหลือแค่ตกลงรับเนี่ยไอ้เหี้ยบ้าหรือเปล่า
เดียว
ตกหลุมรักใคร ตกหลุมรักมึงได้ไหม
ตก
สภาพ
หลุมรัก ขึ้นไว้
เธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน
มาทำนายอย่างนั้น
นึกว่าฉันกลัวหรือไง
คุณคือนักร้องเสียง เสียง
เสียงเหี้ยอะไรสัตว์
เสียงเอาเถอะครับ กูไปกินอะไรมาวะเฮียวันนี้ บ้าหรือเปล่าอาจจะเพราะนอนเต็ม นอนเต็ม เฮียตอน stream ก็เลยทั้ง stream เลยเฮีย หลัง stream กูยังเลยอีกปกติหลัง stream กูจะต้องหง่อยนะกูจะต้องแบบเออเออเออได้วะเออเออ
มึงมึงลงคลิปกูยัง
ลงคลิปอะไร
อ้าวคลิปมอไซค์อ่ะ
ลงตั้งแต่ชาตินั้นแล้วครับเพื่อนจนชาตินี้มึงดูหรือยังเหอะ
อ๋อยังเลยว่ะ
เฮ้ยอย่าตะโกนได้ไหม
ขอโทษครับ
เอออย่าตะโกนได้ไหม ใช้เสียงปกติดีปาร์ค
ได้ได้ได้โอเค ไปว่าไปไปลำที่ไปลำ
ได้เดี๋ยวกูรำให้มึงได้ของกันเหรอ
ได้ละ
เยี่ยม
พอดีมีคนใจดีให้มา
ใครวะ พอถามปุ๊บพอถามว่าใครปุ๊บร้องมาใส่กูเลย
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนรักฉัน มา มาวามา
อะไรอะ บี เอ็น เหรอ บี เอ็น ให้มาเหรอ
รู้เยอะไอสัตว์ บวกสองบวกสองบวกสองอะ
อ่ะ
ตีนะตีนะตีนะ
บีเอ็นแน่นอน
ห้าสี่สามสอง
เพื่อน
ตอบแบบนี้
หนึ่ง ติด สมแล้วได้เป็นของคนที่ให้มาโอ้โห
ไม่ได้คนหนึ่งก็ไปหาอีกคนหนึ่ง สอนอเดียวกันเนี่ย
เออ
อะไรอะ
งงเนาะ
<laughs>
งงเนาะ
อะไรอะอายายาทุกคนอะไรอะ
ไหนเอามาดูดิเอามาดูดิ
ไม่ได้นะกูบอกเลย
เอามาดูดิ
ให้ได้อย่าให้ได้แพร่มใช่ไหมพี่ช้อย
สีเหลือง
เออดีขึ้นสาม
ไม่ได้เลยบนนั้นเนี่ยไม่
yellow
ขึ้นสามเพื่อนขึ้นสาม
ได้เลย
ไม่พอ <laughs> มีแค่เกาะขาด weapon box
ให้ได้แพร่ม
กี่อันไปดูดิไปดู
ตอนนี้ขาดสองอันตีได้รอบหนึ่ง
ขาดขาดสองอันเหรอ
ใช่ขาดสองอันตีได้ตีได้ตีได้
ไปขอซื้อพี่ชาไทย
พี่ชาไทยไม่มีเปล่า
ลองไปถาม
พี่ชาไทยพี่
เจ็ดสองอัน
อืม
ผีชาไทย
ตีได้ยี่สิบทีอ่ะถ้าตีไม่ติดก็
ว่าไง
มี weapon box ไหม
เลิกตีแม่ งเลย
ยังไม่มาเมื่อกี้เห็นคนโพสต์เอาทันไหมน่ะ
ของตีตอนนี้เขาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่มีใครขาย
ถ้าตีไม่ติดก็คือ
ผมเห็นโพสต์นึงนะ
พอเลิก
โทรไม่ทันเหรอ
เอาไว้รอสะสมของใหม่
ขายเท่าไหร่หกสิบหรอ
ไม่ได้ทันอะเมื่อกี้ตีอยู่อะ
ค่อยว่ากัน
เฮ้ยเขาทักมาแล้วเดี๋ยวนะใช่เปล่า
เดี๋ยวรอดูว่าน้องมันจะ
เอาเลยอะ
มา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  โอ้คนไม่ยังนวงเลยวะเปิดไอเฟซดีกว่า หนวดดำมีเขา หน้าตู้กดเงิน ครับ
อ่าอ่าไอพี่รับกล่องใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ยี่สิบหกกล่องใช่ไหมครับ
ยี่สิบหกครับ
อ่าล้านห้าแสนหกหมื่นครับ
ล้านห้าหกหมื่น นี่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
วามาลำดิ
อีกคนนึงก็มาเหมือนกัน
เอวา เอวา เอวา
ขอบคุณครับ
เอวา
ตีอะไรตีอะไรตีปืนหรือตีอะไร
ตีมา
ไม่แล้วค่อยมาตีตอนตีห้า
มาเอวา มาลำมา ไปวา สักทีเถอะวะ
ไป
สักทีเถอะวะ ให้มันจบ
เออให้มันจบ
ไม่ติดไอ้เหี้ยเอ้ยอีกทีนึงวะ
แค่มีแค่นี้เหรอ
มีอีกมีอีกมีอีก
อ่ะให้มันจบเพื่อน
มาของก็หมดมาให้มันจบ
ไป ให้มันจบ
มาครับ
ไป
ติดครับ
เย้
ไอ้สัตว์ เย็ดว้าวโอ้โห ว้าวว้าว
เก่งมาก
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัส้ดีครับ
โอ ยอยู่ไหน
อยู่อะไรนะ
โอ้ยกลัว
ว่าว่า ว่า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 
ไหน
อยู่เบลบนอยู่เบลบนอยู่เบลบนตีติดแล้วตีติดแล้วตีติดแล้วมาหนึ่งขอมาหนึ่งขอหนึ่ง
ไหน
โอ้ my god Parker มีปากมีเสียง เฮ้ย อะ เย็ดเค อะ กูตีแรงกูเมื่อกี้ เฮ้ยปากมีเสียงอุ้ยยังยิงโดนกูได้ ว้าวว้าว ฝากชุบหน่อยครับพี่ไม้
ดุจังอะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษ ใครพูดจาไม่เพราะเลยเดี๋ยวก่อน
อะไรทำไมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ไอ้ป้าเลยไอ้ป้าพูดไอ้ป้าพูดไปเพราะตีมเลยตีมเลย
อะไร
ฟ้าทำไมพูดจากับเพื่อนไม่ดีเลยอ่ะ
ก็มาเดี๋ยวฮะโอ้โห บวกสามละ โคตรดี คุณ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 
ว่าไง
บวกสามแล้วบวกสามแล้วบวกสามแล้ว
เอ็นพูดใหม่ก่อน
ฮะ
ไง
บวกสามแล้ว บวกสามแล้วบวกสามแล้ว บวกสามแล้ว
ดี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 ยินดีด้วยหมดไปเท่าไหร่อ่ะ
หมดไปเท่าไหร่หรอตอนนี้เหลือเท่าไหร่วะ เหลือสองล้านกับเซเว่นในตัวแปดอัน weapon อีกแปด
เยี่ยมยินดีด้วย
finally บวกสักที
คอนกราส
ตีอะไรต่อดีนะ
มี่ดิ
ตีมี่เหรอน่าสนใจ
อืม
weapon box ที่คุณให้มาผมตีทีเดียวติดเลย ขึ้นบวกสอง
เด็กแล้วอันนั้นอ่ะ
ขึ้นบวกสองทีเดียวติดแล้วก็บวกสามตีสองที
เด็กแล้วไง
อย่างโหดอะของขลังจัด
ครับ
<laughs> แค่นี้แหละ
รถรถอยู่นะครับ
อะไรอะ อูอีอาอีอูอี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 อาอีอู อีอีอา อะไรนะพี่ เฮ้ยบวกสามแล้ว
จริงเหรอ
เออสองที
เดี๋ยวตีเบลไหนเบลล่างเบลบน
สุดจัด เบลบนสองทีติดบวกสองตีทีเดียวติด
อ่ะ อยู่ไหนอะเจอไม้ปะล่ะ
ไม่ ฮะมาดิ
บนอะ
ไหน
มาข้างหลังหลังตู้หลังตู้
หลังตู้
อ่า ไม่อยู่ตรงร้านเสื้อผ้าเหรอ มันเป็นของแก๊งหรือของแฟม
อุ้ย เชี่ยโดนเนี่ยวะ อย่างว้าบอะ ว้าบจังวะแต่ละคน
ใช่เหรอ
เออผมว้าบมากเลยอะ
เออ พี แอล หกอะเมื่อกี้
ฮะอะไรอะไรหกนะ
พี แอล หก
พี่ฮะคืออะไรวะ
พี แอล
เพียวหก
ใช่
คือ ขอความหมายแปลไทยเป็นไทยที
ได้ยินปะทำไมเสียงกระตุก
ได้ยินได้ยิน
อ่ะรู้จัก เอส พี เอฟ รู้จักปิงรู้จัก พี แอลไหม
อ่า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 โอเคเข้าใจละ
เออนั่นแหละ
สภาพ เดี๋ยวนะ
เอ้ยไม่ชุบเหรอ
ไม่มีเอ ดี อ่ะ
เอ้า
พี่พี่หมายฝากชุบหน่อย
เว้ยวิ
<laughs> พี่หมายฝากชุบหน่อย
โอ้โห
<laughs> พยา
มันอะไรขนาดนั้น
พยาบาลใกล้ฉัน
หนูหนูให้เขาเจิมน่ะ
แล้วไอ้มาตีใครมาเนี่ย
พยาบาลใกล้ฉัน คุณตีมั่วแล้วคุณตีมั่วแล้ว
เอ้า ตีใครเนี่ยเดี๋ยวก็โดนหรอก
แล้วเขาเขาเขาตีหนู
ตายเลย ให้มันรอด
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็จะ พยาบาลใหม่ใกล้ฉัน อะ <laughs> แข่งไม่ทัน
พี่หนูเอา
พี่หมอ
เออมันต้องชำระ
ช่วงนี้เครียดไหม
แค้นมันต้องชำระอะไรนะ
จริง
พี่บินมาช่วงนี้เครียดไหมพี่
กูแค้นอีกแล้ว ไปทุกคนจบแค่นี้แหละ <laughs> อีแค้นอีกแล้ว อูอีอาอีอูอีอาอีอีอู
ป้าเมื่อกี้กระสุนกูหมดเฉยๆหรอกไอ้สัส
ฮะ
มีกระสุนปะมีกระสุนปะ
<laughs> ไม่มีครับไม่มีจะมีได้ไง
อยากได้กระสุนน่ะ
I wanna hold you just for a while and die with a smile กูไม่มีไม่มีเอดี
ป้ามีเงินแดงปะ
ฮะ
มีเงินแดงไหม
ไม่มี ไม่มีเฮียสักอย่างกับกูอะ
เอาไว้
มีแต่ตังค์
ชุบกูดิ
ไม่มีเอดีด้วย
ชุบชุบกูกูไม่มี เอ ดี ด้วย
<laughs> หาคนที่รู้จักก่อน
โอ้โหแป๊บนึง
พี่ไม้ พี่ไม้ชุบหน่อย อูอีอาอีอูอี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 อา